เพื่อนถ้าท่านเคยมีประสบการณ์ในการขอหวย และสถานที่ขอหวยที่แม่นที่สุดนะคะ เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่อยากแนะนำเพื่อนๆ สถานที่นี้ก็คือ ส่างกกอกนั่นเอง พิธีกรเราหันมายิ้มก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
ส่างกกอกจะอยู่ข้างในนะคะ
เรามาวันที่
แดดดีมากๆเลย
ท้องฟ้า
สถานที่ตั้งอยู่ที่ ตำบลวาใหญ่
เก้า
อำเภออากาศอำนวยนะคะ
บ้านเลขที่ก็สวยด้วยนะครับบ้านเลขที่เก้าเก้าหมู่เก้า
ว้าว อันนี้ประสบการณ์ตรงนะคะ แล้วก็ชาวบ้านหลายคนนะคะ เคยถูกหวยเยอะแยะมากมายเลยค่ะที่นี่นะคะ เพื่อนๆนะคะ คอหวย อย่าลืมอย่าพลาดเลยที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงค่ะ นะคะถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะคะ ดูค่ะ เครื่องเส้นไหว้นะคะ ต่างๆมากมายเลยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อ้าวสวัสดีเจ้าของบ้านเขาอยู่ข้างในนะคะ เราขออนุญาต
สวัสดีครับท่านผอ
ถ่ายสักหน่อยนะคะ
ครับ มากับภรรยา
นี่ไง มีใครเห็นเลขเด็ดไหม เราขอส่องลงไปในสางก่อนนะคะ ถ้าใครเห็นแล้วบอกพี่ด้วยนะคะ <laughs> อ้าวทางโน้นเห็นไหมคะ พี่เคยมาตอนกลางวันนะคะ แล้วก็ เลขนี้วิ่งเป็นแสงเหมือนแสงเลเซอร์เลยค่ะ ขึ้นอยู่ในรูปของพี่นะคะ บอกได้เลยว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ ส่างกกอกอำเภออากาศอำนวย
สางก็คือน้ำบ่อ ที่ชาวบ้านขุด
นะคะ
เป็นน้ำกินน้ำใช้สมัยก่อน
นี่ค่ะ พิธีกรเรานะคะ ให้รายละเอียด
เรามีสมัยนั้นมีกกอกครับอยู่แถวนี้นะครับก็เลยเรียกว่าสางกกอกนะ
เราขอแอบเข้าร่มนิดนึงนะคะ พิธีกรจะแอบเข้าร่มกับเราไหมคะ
ร้อนมากนะครับ
ไม่นะคะ วันนี้แดด โอ้โห แดดดีนะคะ เมฆสวย ฟ้าใส นะคะ วันนี้ถ้าโชคดีก็ขอให้เห็น เห็นแสงเลเซอร์นะคะ เหมือนตอนที่พี่มาถ่ายรูปนะคะ เห็นแสงเลเซอร์วิ่งอยู่ตรงหน้าผากเลยค่ะนะคะ เป็นตัวเลขเลยนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยที่นี่นะคะ มีโอกาสต้องมาสักครั้งค่ะ ที่อำเภออากาศอำนวยนะคะ จังหวัดสกลนครค่ะ